ครับก็สวัสดีครับรายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมนะครับ วันนี้ตามรอยมาที่สวนปาล์ม ในพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่นะครับของกระผมเองนะครับปาล์มอายุ แปด ปีนะครับ ผมเพิ่งหว่านปุ๋ยไป ปีนี้เลือกใช้ปุ๋ยสูตร สิบ สิบ สิบสี่ สิบ สามสิบนะครับ สิบสี่ สิบ สามสิบ เหตุผลที่เลือกใช้ตัวนี้เมื่อก่อนผมจะใช้ สิบสี่ เจ็ด สาม ห้า หรือ สิบสาม เจ็ด สาม ห้า นะครับ ฤดูกาลนี้นะครับเลือกใช้ปุ๋ยสูตร สิบสี่ สิบ สามสิบ เนื่องด้วยว่า สิบสาม เจ็ด สาม ห้า เนี่ยมันทำให้ มีการ ตัว K นะครับ เอ็น พี เค ตัวหลังเนี่ยมี มีความสูงเยอะนะครับ สูตรใหม่เนี่ยใช้แค่สามสิบนะครับ สามสิบ เหตุผลที่ใช้ สิบสี่ สิบ สามสิบ เนื่องด้วยว่า จะทำให้เรา ได้เพิ่มตัวกลางนะครับเพิ่มตัวกลางตัวหน้า แล้วก็ ไปลดตัวหลังเนื่องจากว่าตัวหลังเนี่ยจะทำให้ ปาล์มสุกเร็วเกินควร นะครับเพราะว่าตัวหลังเมื่อก่อนสามสิบห้า ก็จะทำให้ปาล์มมันมี เร่ง ให้มีการสุก โดยฝืนธรรมชาตินะครับ ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนปุ๋ยสูตรใหม่นะครับเป็นปุ๋ยสูตร สิบสี่ สิบ สามสิบ นะครับ ก็จะทำให้ คาดว่าผลผลิตน่าจะดีขึ้น นะครับ ตอนนี้ปาล์ม ราคาลงมาอยู่ที่แปดบาท สามสิบนะครับแปดบาทสามสิบ นี่พันสุราษฎร์นะครับพันสุราษฎร์สองกับสุราษฎร์เจ็ดนะครับในส่วนของกระผม ใน ระหว่างต้นปาล์มนะครับถ้า มีหญ้า มีหญ้าท่านอย่า ฉีดนะครับท่านอย่าฉีด เพราะว่าถ้าท่านฉีดแล้วเนี่ย มันจะทำให้ ต้นปาล์มมีความ ไม่ได้ดูดซึมซับนะครับน้ำค้างหรือ น้ำนะครับ แนะนำนะครับข้อแนะนำ ไม่อยากให้ท่านฉีด ฉีดยาฆ่าหญ้าในสวนปาล์มนะครับให้เลือกใช้ วิธีตัด นะครับวิธีตัด เพราะว่าจะสร้างความชื้นให้กับต้นปาล์ม อายุของผมปาล์มของผมแปดปีนะครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวานนะครับเพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวาน ผมใช้อัตราส่วนปุ๋ยต้นละสี่กิโล ปาล์มอายุแปดปีนะครับใช้สี่กิโล เราจะสามารถเพิ่มผลผลิต ให้กับปาล์มเราได้นะครับ นี่ต้นนี้ กำลังจะสุกสามทลายนะครับ นี่ การใส่ปุ๋ยนะครับปีหนึ่งให้ใส่ อย่างต่ำนะครับสามครั้ง อัตราส่วนต้นละสามกิโลเป็นอย่างต่ำ ปาล์มห้าปีขึ้นไปนะครับ สามกิโล แต่ถ้าปาล์มแปดปีถึงสิบปีนะครับก็ใช้อัตราส่วน ประมาณสัก สี่กิโล นะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราต้องใส่ ปีละสามครั้ง นะครับปีละสามครั้ง ในรอบปีนะครับ ของผมเนี่ยใส่ช้าไปนะครับเนื่องจากว่า มีสภาพแห้ง แล้งมากในปีนี้นะครับก็เลยทำให้ ขนต้องรอฝนนะครับโชคดีหน่อยหนึ่งช่วงนี้ฝน เริ่มตก ปลายโปรยปลายมาบ้างนะครับ ก็ทำให้ ต้นปาล์ม ที่เราใส่ปุ๋ยไปก็ได้รับความชื้นนะครับแล้วก็ละลายไปในที่สุด นะครับ คู่ที่สอง ต้นนี้ ประมาณสิบกว่าทลายนะครับ ตอนนี้ปาล์มช่วงตั้งแต่กุมภาเป็นต้นไปนะครับ จะออกลูกเยอะนะครับ แล้วก็จะทะลักประมาณเดือนตั้งแต่กุมภา นะครับ เนี่ยทลายไอ้ต้นนี้ต้นเดียวนะครับประมาณ สิบกว่าทลายนะครับที่กำลังออกมานะครับ เนี่ยท่านจะได้เห็นนะครับ เยอะมากนะครับ เราก็พยายามใส่ปุ๋ยให้ครบรอบตามรอบ แล้วก็ให้มีหญ้าที่ร่องสวนนะครับ เพื่อจะสร้างความชื้นให้กับ ต้นปาล์มนะครับ แต่ถ้าท่านตัดหญ้าหรือฉีดฆ่านะครับ สุดท้ายมันจะทำให้ ความชื้นหายไป แต่ในกรณีที่รกเยอะจนเกินไปนะครับ ก็ก็ ก็ต้องมีการตัดนะครับ แนะนำให้ใช้วิธีการตัด นะครับ เยอะมากนะครับ นี่คือ กำลังออก สู่ตลาดรอบคอนะครับ เฉลี่ยต้นหนึ่งเฉลี่ยอย่างต่ำขณะนี้ประมาณ สิบถึงสิบสองลาย นะครับ สิบถึงสิบสองลาย นี่ฮะ สำหรับการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมวันนี้ก็ ขอ จบรายการไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่โอกาสต่อไปขอกราบสวัสดีครับ